ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธาทิพย์ เหลืองบูรณวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นว่านกเรียกนกก็ได้นะคะ นกทำงานในบริษัท IT นะคะมา10 15 ปีแล้วนะคะ แล้วก็หน้าที่ก็คือดูแลโครงการนะคะที่เป็นโครงการทำซอฟต์แวร์นะคะ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ มีลูกทีมนะคะที่เป็น นักพัฒนาระบบนะคะ นักวิเคราะห์ระบบนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ตำแหน่งนะคะ เรียกได้ว่ามีทั้ง Gen X Gen Y Gen Z Baby Boom นะคะก็ครบหมดนะคะ ในการทำงานร่วมกันของทีมงานเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะคะและเรื่องบุคลากรนะคะ ก็คิดว่าคงจะคล้ายๆกับใน industry อื่น หรือว่าองค์กรอื่นๆเหมือนกันนะคะ ที่ใช้คน หลากหลาย generation แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ในการที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะทำงานให้สำเร็จ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการให้คนของเราเนี่ยมีความสุขด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเวลามีปัญหาเนี่ยก็จะใช้วิธีการเปิดตำรานะคะ ก็ไปซื้อหนังสือด้าน HR ด้านการพัฒนาตนเอง การบริหารองค์กรอะไรเนี่ยมาอ่าน เพื่อจะให้ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะคะมันมีอะไรบกพร่องไปไหมนะคะ หรือว่าจะแก้ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ ทำไปก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะยังหนังสือยังไม่สามารถที่จะช่วยเราให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทด้าน HR เพื่อจะได้เข้าใจ พื้นฐานหลักการแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดที่เกี่ยวกับการบริหารคนจริงๆนะคะ ก็เลยได้รู้จักกับการโค้ชนะคะที่เรียกว่า brain-based coaching นะคะ เป็นการโค้ชที่ออกแบบมาโดยที่อยู่บนพื้นฐานการทำงานของสมองนะคะ เพื่อให้การโค้ชเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งพอได้รู้จักการโค้ชเนี่ยก็เอามาใช้นะคะในองค์กรของเรานะคะ ก็ได้มีการทดลอง สอนการโค้ชให้กับ manager นะคะเพื่อให้ manager เนี่ยเอาหลักการของการโค้ชเนี่ยไปใช้กับทีมงานของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ได้ผลดีมากนะคะอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความผูกพันของพนักงานนะคะ ความสามารถในการบรรลุเป้าหมายนะคะ ความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง ในการที่จะคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ยสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้มีการพัฒนาขึ้น แล้วก็ช่วยให้ area อื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องในการทำงานเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นไปด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกชอบการโค้ชมากเป็นพิเศษนะคะเมื่อเทียบกับเครื่องมืออื่นๆ โดยตัวของการโค้ชเองเนี่ยมันจะมีทั้งด้าน hard side แล้วก็ soft side นะคะ คือมีหลักการ process วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ทางสมองนะคะ แล้วก็ด้าน soft side เนี่ยก็จะนำเอาเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ความต้องการพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเข้ามาประกอบนะคะ เพื่อให้ผู้ที่นำหลักการโค้ชไปใช้เนี่ยสามารถที่จะ ประยุกต์นะคะทั้งสองด้านเนี่ยเข้าด้วยกันได้เพื่อความสำเร็จของผู้ที่มารับการโค้ชที่เราเรียกว่าโค้ชชีเนี่ยนะคะก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะเผยแพร่นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทดลองทำมาด้วยตัวเองเนี่ยให้คนอื่นๆที่อาจจะประสบปัญหาแบบเดียวกันในองค์กรนะคะได้นำการโค้ชตัวนี้ไปใช้นะคะนอกเหนือจากในองค์กรแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราด้วยเมื่อเราได้เรียนรู้การโค้ชได้ฝึกหัดทักษะของการโค้ชแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเริ่มขึ้นจากตัวเรานะคะแล้วก็เผยแพร่ ขยายออกไปยังตัวของคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะที่สนใจในด้านของการพัฒนาบุคลากรนะคะแล้วก็หากมีปัญหาในองค์กรอะไรก็อยากจะให้มาเรียนรู้การโค้ชด้วยกันเผื่อว่าจะมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยในการพัฒนาองค์กรของคุณได้ค่ะค่ะ